สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์ พงษ์ยี่ล่าค่ะ อยู่แผนกแม่บ้าน อยู่วอร์ดเด็ก 6B 4A ค่ะ ก็ย่างเข้าปีที่2ก็16 กันยาก็ได้2 ปีค่ะ ก็โรงพยาบาลก็เรามีความรู้เยอะ หนึ่งเรื่องการติดเชื้อ เรื่องทั่วๆไป เรื่องการผู้ป่วยเป็นโรคมาเราก็ได้รู้ แต่ถ้าเป็นโรงแรมเราก็รู้แต่เรื่องความสะอาด ความเรียบร้อย ความสวยงาม แต่ถ้าโรงพยาบาลก็เราได้หลายๆอย่าง เหมือนกับ พยาบาลเขาหรือว่าผู้ช่วยเขาคล้ายๆค่ะ เราจะได้รับรู้เหมือนเขาค่ะ ก็มันดีกับตัวเราค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไปให้เพื่อนๆหรือญาติๆทางบ้านรู้ว่าการที่เรามาทำงานโรงพยาบาลเนี่ย มันดีกับที่เราจะได้รับจากว่าผู้ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่เราต้องป้องกันยังไง เป็น HIV ป้องกันยังไง คือโรคทั่วๆไปเราต้องรับรู้ เราได้รู้ทุกโรคค่ะ ก็อาชีพนี้มันป้าก็รักเป็นอาชีพของตัวเองแล้วก็เลยต้องดีสำหรับตัวป้าค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ว่าป้า คิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสำหรับแม่บ้านสำหรับป้านะสำหรับป้าคือมันเป็นอาชีพที่ว่า มันผูกพันไปว่าคือทางบ้านตั้งแต่ป้าได้มาได้ทำงาน เกี่ยวกับแม่บ้านเนี่ย รู้สึกว่าป้าได้ไปเยอะกับความรู้กับ ผู้ป่วยหรือญาติที่ว่ามารักษาโรงพยาบาลค่ะ เราก็เลยมีความภาคภูมิใจที่ว่า เราได้มาทำโรงพยาบาลตรงนี้เรามี ความรู้เยอะกว่าโรงแรมค่ะ ก็เลยดีใจมาก ก็บางคนลูกค้าก็ชมบอกว่าคุณป้าทำความสะอาดดีมากนะ สะอาด ถ้าป้ายังอยู่ที่นี่หนูคงพาลูกหนูมารักษาอยู่บ่อยๆนะป้า ป้าอย่าไปไหนนะ ป้าก็เลยมีความรู้สึกว่า ดีใจกับการทำงานของเราที่เราทำแล้วผู้ป่วยก็ชมเรา ก็ภูมิใจ ให้กับโรงพยาบาลก็ด้วย และก็บริษัทของป้าด้วยค่ะ ความสุขของป้าคือมาถึงเราได้เห็นลูกค้าชมเราทุกวัน เด็กๆวิ่งเล่น ป้าก็ไปทำความสะอาด วิ่งเล่นเรียกคุณป้ามาทำความสะอาดให้หนูหน่อย ป้าก็เลยดีใจตรงนั้นค่ะ และก็ชมกันทุกวันทุกวันทุกวันเรามีความรู้สึกว่า มาทำงานเรามีกำลังใจ ไปถึงที่วอร์ดก็น้องๆผู้ช่วยพยาบาลเขาก็ชมว่าป้าทำความสะอาดดีนะ เรามีความรู้สึกอยากมาทำงานทุกวัน ความสุขของป้าตรงนี้ค่ะ ทำไปจนหมดเกษียณ <laughs> จนกว่า โรงพยาบาลเขาไม่รับหรือว่า โซเด็กโซไม่รับ ค่ะ